อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ่าวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านนะคะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันยามเย็นพบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่ <coughs> นี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋าเป็นรูปถ่ายพระอาจารย์ฟั่นติดกระจกค่ะพี่รูปถ่ายอาจารย์ฟั่นติดกระจกนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่พี่เป็นรูปถ่ายขาวดำติดกระจกด้านหลังปั๊มตรานะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่ หมายเลขที่สองค่ะ <coughs> เป็นพระสมเด็จหลังศรีวลีหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าสมเด็จนะคะพี่สมเด็จเนื้อออกสีดำๆค่ะพี่ ด้านหลังเป็นพระศรีวลีนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อกวยนะคะพี่หมายเลขที่สองค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่สามเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าหล่อปู่สุขเนื้อตะกั่วค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วสามร้อยบาทหมายเลขที่สามค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นพระขุนแผนนะคะพี่ขุนแผนเนื้อดินนะคะพี่จ๋าขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ ขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ อ่ะหมายเลขที่ห้าเป็นเต่าสามรวยหลวงปู่หลิวค่ะพี่ปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่จ๋าเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสามรวยนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเต่าปู่หลิววัดไร่แตงทองเป็นเต่าสามรวยหมายเลขที่ห้านะคะพี่พี่ๆที่ถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่หกค่ะ หกเป็นเหรียญชินราชนะคะพี่จ๋าเหรียญชินราชหลังอกเราค่ะพี่ เหรียญชินราชนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่านะคะพี่สภาพผ่านการใช้งานค่ะหมายเลขที่หกนะคะพี่จ๋าชินราชหลังอกเราสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขเจ็ดนะคะเจ็ดเป็นพระพิฆเนศค่ะพี่จ๋าพระพิฆเนศหล่อโบราณค่ะ หมายเลขเจ็ดนะคะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ พระพิฆเนศหมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขแปดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเอมค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อเอมนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะคะพี่หลวงพ่อเอมค่ะ หมายเลขที่แปดนะคะพี่ หมายเลขที่เก้านะคะพี่จ๋าเป็นพระชัยฐานรัตนะเนื้อตะกั่วค่ะ พระชัยฐานรัตนะนะคะพี่ องค์ใหญ่อยู่นะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่เก้าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่สิบนะคะพี่เป็นกลีบบัวหลวงปู่ทวดรอสอสองร้อยนะคะพี่จ๋ามาพร้อมซองแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะพี่เป็นพระกลีบบัวหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่จ๋ามาในซองค่ะพี่จังหวัดปัตตานีนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดรอสอสองร้อยนะคะพี่มาในซองนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ที่สามร้อยบาทค่ะมาเป็นซองแบบนี้นะคะพี่อ่ะ หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่ปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญรูปไข่นะคะพี่หลวงปู่ทวดค่ะ มีร่องรอยการตอกหมายเลขนะคะพี่จ๋าด้านหลังนะคะพี่ปู่ทวดวัดห้วยมงคลสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบสองเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าปิดตาไม้แกะนะคะพี่ไม้แกะมีรอยจานค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นการจานหมึกนะคะพี่จ๋าเป็นไม้นะคะพี่ ใต้ฐานมีร่องรอยการฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะพี่จ๋า อ่าแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบสองค่ะ สิบสามเป็นพระนางพญานะคะพี่ นางพญาเนื้อหาเก่าค่ะ พระนางพญาเก่าสวยนะคะพี่จ๋า นางพญาแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สิบสามนะคะพี่ สิบสี่เป็นเหรียญพระอาจารย์จวนนะคะพี่จ๋าวัดภูทอกนะคะพี่จังหวัดบึงกาฬนะคะพี่จ๋าเหรียญพระอาจารย์จวนค่ะพี่ นี่ค่ะพระอาจารย์จวนนะคะพี่จ๋าวัดภูทอกค่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่สิบสี่ค่ะสิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะพี่ ปู่ไข่นะคะพี่จ๋าสีสันเนื้อหามาแบบนี้นะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะพี่สามร้อยบาทค่ะ สิบหกเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่จ๋าผงสุพรรณหมายเลขสิบหกค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบหกค่ะเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สิบเจ็ดนะคะพี่เป็นเหรียญพระครูอนุกูลสังฆกิจค่ะ พระครูอนุกูลสังฆกิจพศสองสี่เก้าเก้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานค่ะพี่ หมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะพี่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าพี่ๆสามารถแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพศสองสี่เก้าเก้าหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดเป็นรูปถ่ายคุณแม่บุญเรือนนะคะพี่จ๋าติดกระจกค่ะพี่รูปถ่ายคุณแม่บุญเรือนนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปดค่ะเป็นรูปถ่ายเก่าขาวดำติดกระจกมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋า ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้าเป็นตะกรุดนะคะพี่จ๋าตะกรุดหนังเสือค่ะ ตะกรุดหนังเสือหมายเลขสิบเก้านะคะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่สิบเก้าค่ะหมายเลขยี่สิบนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญล้อแม็กหลวงพ่อคูณนะคะพี่ เหรียญล้อแม็กหลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจพี่ท่านใดแจ้งหมายเลขนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้าค่ะ ล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้านะคะพี่จ๋าเก่าๆนะคะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะ ล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้าค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบสองเป็นปิดตาเนื้อตะกั่วค่ะ พระปิดตาเนื้อตะกั่วหมายเลขยี่สิบสองค่ะ ปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าๆนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสองค่ะด้านหลังมีเขียนฟอฟันสระอูนะคะพี่จ๋าเขียนคำว่าฟูแล้วก็มีการตอกโค้ดตรงนี้ค่ะพี่ ไม่แน่ใจไม่ทราบที่มาที่ไปนะคะพี่จ๋าพี่ๆที่ถูกใจสนใจทราบที่มาที่ไปติดต่อกันมาได้ค่ะพี่ปิดตาเนื้อตะกั่วหมายเลขยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะคะพี่จ๋าพ่อพวงวัดหนองกระโดนค่ะพี่ เป็นเหรียญสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะพี่จ๋าเก่าสภาพใช้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนค่ะพี่จ๋าสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบสามนะคะพี่จ๋าอ่ะยี่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพ่อเงินนะคะพี่จ๋าพิมพ์ขี้ตาเก่าๆค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะยี่สิบห้าเป็นหล่อพ่อเงินเช่นกันนะคะพี่องค์นี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ หน้าตาชัดสวยนะคะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะยี่สิบหกค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรลงยานะคะพี่อ่ะเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะเป็นเหรียญลงยาสีส้มนะคะพี่เหรียญเล็กนะคะพี่จ๋า เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบหกค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นกรมหลวงชุมพรเช่นกันค่ะพี่จ๋าองค์นี้ลงยาออกสีน้ำเงินนะคะพี่ เหรียญกรมหลวงชุมพรลงยานะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญออกสีน้ำเงินค่ะพี่ลงยาสีน้ำเงินหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ เก่าสวยสภาพใช้นะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้ค่ะหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ยี่สิบแปดเป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋าสมเด็จหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ สมเด็จพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า สมเด็จนะคะพี่พ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ ถูกใจสนใจยังไงติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้ค่ะยี่สิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ รูปหล่อโบราณเก่าๆเล็กๆนะคะพี่จ๋าพ่อพรหมนะคะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขสามสิบเป็นพระกำแพงเม็ดมะเคล็ดนะคะพี่จ๋านี่ค่ะได้มาแบบนี้นะคะพี่พระกำแพงเม็ดมะเคล็ดนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่พี่ นี่ค่ะอ่ะหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะจากพ่อแดงยานวิลาสนะคะพี่เป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสามค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่สามสิบสองเป็นเหรียญพระธาตุพนมลงยานะคะพี่จ๋า เหรียญพระธาตุพนมนะคะพี่เป็นเหรียญลงยาสีน้ำเงินขาวนะคะพี่จ๋า ด้านหลังนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ เหรียญเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะพี่เหรียญพระธาตุพนมลงยาปีสองหนึ่งค่ะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่สามสิบสามนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จค่ะพี่สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าองค์นี้หมายเลขสามสิบสามค่ะ หนาๆนะคะพี่จ๋าด้านข้างจะหนากว่าองค์สมเด็จปกติทั่วไปนะคะพี่ ด้านหลังนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่พี่ๆที่ถูกใจสนใจสามารถแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะหมายเลขสามสิบสาม สามร้อยบาทค่ะสามสิบสี่เป็นสมเด็จพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพร้อมการเลี่ยมค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่ถูกใจนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะหมายเลขที่สามสิบห้าค่ะพี่จ๋าสามสิบห้าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าแม่บ้านนะคะพี่พี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการค่ะพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้ยังไงติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋า ขอรูปถ่ายแอดไลน์ได้เลยนะคะพี่หมายเลขสามสิบห้า สามร้อยบาทค่ะสามสิบหกเป็นสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ค่ะพี่ เนื้อหาเก่าๆสมเด็จหลวงปู่เทียนนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ปู่เทียนวัดโบสถ์นะคะพี่ปีสองพันห้าร้อยหกค่ะหมายเลขสามสิบหก สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า